โอเคครับนี่ก็จะ เป่าคอมออกมานะครับถอดคอมเพรสเซอร์ ถอดชุดนี่ก่อนนะฮะ overload กัน รีสตาร์ทเอาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะร้อนนะครับ ออกห่างไฟกัน โอเคเรามา test ข้างนอก นี่เป็นเชื่อมทองเหลืองเนี่ย ตัวนี้จะเชื่อมยากนะตัวไหน แรกถอดขานี่ก่อนนะขาล็อก
ท่อเป็นเหล็กใช่ไหมครับ
ใช่เป็นเหล็ก
ปกติท่อทั่วไปเป็นอะไรทอง
ทองแดงครับทองแดงจะง่ายกว่า
แล้วทำไมไอ้ของนอกมันเล่นท่อเหล็ก
แรกๆจะเป็นเหล็กนี้นะครับ
แล้ว
ก็พัฒนามาเรื่อยๆแล้วครับ
เหล็กนี่เป็นรุ่นบุกเบิก
ครับทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ <laughs> ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะ ที่เป็นเหล็กเนี่ย
เอ๊ะผมเอาไปฉายส่องนี่มันจะสะท้อนกล้องไหมเนี่ย
เอาเท่าที่เห็นนะเห็นเท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นนะครับ
อืมอืม
เดี๋ยว เอารีบมาก่อนนะเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวจะออกลำบาก เวลาให้ออกไม่อยากจะออกเลย
อืมอืม
สี่ตัว อันนี้ไม่ต้องขันน็อต
อืมที่เสียบ
สบายไปเป็นขาเสียบนะครับ โอเคเดี๋ยวมันจะเป่า เปลี่ยนไฟแป๊บนึง โอ้ปิดพัดลม ไม่ถึงแล้ว
อืม
ไม่ถึง ต้องเป่าออกมาเทดูน้ำมันนะครับว่า เป็นยังไง จุดแก๊สกัน เปิดออกซิเจนนะฮะ แรงไปอีก เจไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อยดีเดี๋ยวมันหมด
อืม
เหลืออยู่นะ
หมดเปล่า
ไม่น่าหมด เหลืออยู่ครับ
แก๊สหมดนี่
ออกซิเจน ตัวบิดก็ไม่รู้ไปหล่นบ้านไหน
เออ ทำไมไม่ทำงานละว้าว
แรงอัดก็มีนะ เดี๋ยวมาหยุดภาพก่อนนะครับ
วาวไม่ดี เอาเริ่มเลยครับ
โอเคครับ ก็ปรากฏว่าออกซิเจนหมดนะครับ เกหลอก ดีเฮียก็มีพอดีนะ รอดตัวไป ดีนะเมื่อกี้ ไปเชื่อมปั๊มน้ำบ้านโน้นเสร็จพอดี นี่ไง
เทปนี้ต้องออกมาแจ่มแน่
<laughs> เจ้าของบ้านตั้งใจถ่ายมาก <laughs>
พอดูมีประสบการณ์ดูจากช่างแมว
ครับ
เทปที่ผ่านมา
ท่อโลออกก่อนนะครับ โอเค
ดูนะ
จะเป็นท่อเหล็กนะครับ
รุ่นเก่า
จะเชื่อมยากนะครับ
ติดยาก ช่างคราวที่แล้วก็บ่น
มัน
ติดแล้วบางทีรั่วอีกต่างหาก
รั่วครับ
จะต้องเช็คแล้วเช็คอีก
เหล็กกับทองแดง
เหล็กกับทองแดงนี่ต้องใช้อะไรทองเหลืองเชื่อมป่ะ
ทองเหลืองนี่แหละครับ
ไม่ใช้ทองแดงไม่ติดติดไหม
ไม่ติดครับ
ทองเหลืองมันเชื่อมง่าย ผมเชื่อมปั๊มผมก็ใช้ทองเหลือง
ครับเขาใช้ทองเหลืองนะครับ
แต่ใช้เหล็กเชื่อมมันเชื่อมยาก
อ๋อเหล็กต้องใช้แก๊สอีกตัวหนึ่งครับ
ผมใช้อะเซทิลีน
ต้องใช้ถังเหลืองครับ
อะเซทิลีนเนี่ย AC ใช่ไหม ใช้ลม หรือใช้
แก๊สธรรมดา
LPG ใช่ไหม
ครับ ไอ้แก๊สถังเหลืองจะเชื่อมเหล็กได้ฮะมันจะ หลอมความร้อนได้มากกว่า
ถังเหลือง
มันจะมีถังเหลืองนะครับ ถังละ 3-4 พันนะครับ
อ๋อ AC อะเซทิลีน
ใช่ใช่
ผมใช้ผมมี
อ๋อ ตัวนั้นนะเชื่อมเหล็กดีเลยครับ
<laughs> เออ
เชื่อมตัดปะผุ
นั่นแหละ ผมมีอะเซทิลีน
นั่นแหละครับตัวนั้นเชื่อมเหล็กกับเหล็กได้สบายเลยปะผุรถได้
อ๋อ LPG นี่ส่วนมากเขาใช้ตัดใช่ไหม
ครับพวกนี้ใช้ตัดครับ
แต่ใช้เชื่อมต้อง AC
ก็แต่ก็มาเชื่อมท่อแอร์นี่ได้ทองแดงได้ มีเนียมก็ได้อยู่ที่ฝีมือช่างแหละ
ใช่
ก็ยกคอมออกนะครับคราวนี้ อยู่ที่ฝีมือจริงๆพวกนี้
ทำบ่อยไงอยู่ที่ทำบ่อยก็จะง่าย
ครับ ต้องใช้ประสบการณ์ โอเค นี่ก็ถอดคอมเพรสเซอร์มาแล้วนะครับ หูล็อก จะหล่นออกมา ตอนนี้เราก็มาเทดูน้ำมันนะครับว่า
ขวด
ไม่มีน้ำนะ ไม่เป็นไรนิดหน่อยได้ โอเคเทดูน้ำนะครับ
จับช่วยป่ะ
ไม่ต้อง ดูซิน้ำมัน น้ำมัน
น้ำมันคอม
มีไหม
น้ำมันคอม
น้ำมันก็มีนะครับ
ทำไมน้อง
ก็เสียเองนะครับ <laughs> ถ้าน้ำมันมีก็เสียเอง เทให้ดูว่ามีน้ำมันไหม อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าน้ำมันน่าเปลี่ยน
เก่าไหมน้ำมัน
เป็นน้ำมันเก่า
ปกติมันจะใสอ่ะ
ใช่ครับ โอเค
ยังมี
มีไหมครับ ยังไหลอยู่นะ
ยังมีโจ๊ะ
นี่ที่เทให้ดูคือเทว่ามีน้ำมันนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไร อย่างน้อยจะได้ไม่หลงประเด็น แต่มันสตาร์ทไอแอมกระแสเยอะเกินก็ บ่งบอกแล้วว่า มีปัญหานะครับ แต่นี่เพื่อความชัวร์นะครับ
ยังมีเยอะ เยอะ
โอเค
จะหยุดมันจะสำลัก
โอเค นี่ครับ น้ำมันมีแต่ดำปีเลย
อย่างนี้ดำไหม
ก็ถือว่าดำครับปกติใส นี่คือน้ำมันที่เสียแล้วนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ก็สรุปว่าคอมเพรสเซอร์เสียนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนคอมใหม่ละน้ำมันมีตอนแรกมองดูว่านึกว่าไม่มีน้ำมัน ก็ขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อมนะครับก็คอมเพรสเซอร์เสียนะครับก็ต้องเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ใหม่ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการตรวจเช็คซ่อมนะครับสวัสดีครับ